สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณปุณดาพงศ์สุธนะ วันนี้หนูจะมาทำจากมะนาวเปรี้ยวๆทำให้มะนาวเป็นหวานได้ค่ะ อุปกรณ์มีอยู่คือ 1 ค่ะ ช้อน 2 น้ำเชื่อม 3 น้ำแข็ง 4 มะนาว 5 เกลือ 6 ถ้วย เดี๋ยวจะเริ่มทำกันเลยนะคะ บีบเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อน ลองมาชิมดูก่อนค่ะ มะนาวเปรี้ยวจริงๆค่ะ ต้องเติมน้ำเชื่อมนิดนึงค่ะ เติมน้ำเชื่อมพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็เหยาะเกลือค่ะ เสร็จแล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำแข็งค่ะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จบสำหรับวันนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ